สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูล่างสุดท้ายท้ายสุดคลิปที่หกแล้ว ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ล่างสุดท้าย เดี๋ยวมาเอาบนแล้วก็สรุปบนสรุปล่าง บนอีกสองคลิปเนาะ ล่าง จับคู่ สิบหกทับหกทับหกแปด เราจะดูที่สอง สองหนึ่งสาม สามศูนย์เก้า ล่างมาที่ เอา เอาผิด สองสาม สามแปดทันที <laughs> โอ้ยเนาะ เลขแปดเลยจ้ะ สองหนึ่งสาม สามแปดแปด เราจะใช้หมื่นหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง สิบล่าง บวกหกคงที่ พันหนึ่งครั้ง หมื่นหนึ่งครั้ง บวกสามคงที่ สุดยอดฮิตกำลังอยู่ตอนนี้ ก็คือหนึ่งบวกสามบวกแปด บวกหก หนึ่งบวก สาม หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ ได้สิบแปด แปดบวกหนึ่งแต้ม เป็นเก้า สามบวกสามเป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดแปด แปดเจ็ด แปดแปด เก้าเจ็ด เก้าแปด แต้มรวมก็คือ พัน พันคือสาม สิบล่าง บวกหนึ่งคงที่ เท่ากับสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่ห้าหกแต้ม แต้มรวมล่าง เข้าที่แต้มห้า แปดเจ็ด เลขออกไปที่แปดเจ็ด ต่อมาเลขที่ออกคือสองห้าหนึ่ง สอง ห้าหนึ่ง สามศูนย์เก้า ล่างมาที่แปดเจ็ด หมื่นหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้ง บวกหกคงที่ หมื่นบวกพันบวกสามคงที่ ก็คือห้า บวกหนึ่ง บวกศูนย์บวกหก ห้า บวกหนึ่ง บวกสาม หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองได้สอง บวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าศูนย์ จับคู่กันก็คือสองเก้า สองศูนย์ สามเก้า สามศูนย์ แล้วถ้าเราจะใช้แต้มตัดก็คือ หนึ่ง บวกแปดบวกหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง เข้ามาที่แต้มสอง เก้าสิบ สิบเอ็ด <laughs> โอ้เลข เลขสูตรนี้เข้าแต้มทุกตัวเลยดิ เลข อีกสูตรหนึ่งมันจะเข้าแต้มตัวเดียวเลย มันจะเข้าแต้มหกแปดกับห้าแปดนะ อันนี้มันจะเต็มทุกตัวเลย จัดหนักจัดเต็มไปเลยสี่หาง เดี๋ยวหาแต้มเอาแต้ม แต้มหกตัวมาชนออกอยู่ เลขออกไปที่ สองศูนย์ แต้มแต้มแต้มล่างอีกหกตัวก็มีดิ แต่อันนั้นมันเยอะ ต่อมาที่จะใช้ก็คือ ห้าห้าเก้า สามห้าสอง ล่างไปที่ สองศูนย์ เราใช้หมื่น พัน สิบบนบวกหกคงที่ หมื่นบวกเก้าบวกสาม หมื่นพัน บวกสามคงที่ เอามาที่ห้า บวกเก้า บวกห้า บวกหก ห้า บวกเก้าบวกสามคงที่ ห้าหกเป็นหนึ่ง ห้าห้าหกเป็นสิบเอ็ดบวกเก้าเป็นสิบ เอา ได้ห้า ห้าบวกไปหนึ่งเต็มได้หก เก้าบวกสามเป็นสิบสองห้าหกเจ็ดได้เจ็ด หกไปหนึ่งเต็มคือเก้า จับคู่กันก็คือ ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด หกแปดถ้าใครชอบนี่ก็ซื้อได้บางทีก็มาด้วยกันเลย บางทีมันก็มาด้วยกันสอง ห้าแต้มรวมเราก็คือ เก้าบวกสองบวก หนึ่ง เก้าละสิบสิบเอ็ดสิบสองแต้มได้สองสามสี่ เก้าบวกสองบวกหนึ่ง สองสามสี่ เขาแต้มหมดเลย นี่แต้มสอง แต่ละเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนี่แต้มสาม แต้มสี่ แต้มสาม เขาแต้มหมดเลย เอาไปที่หกแปด ห้าแปด นี่ใครชอบก็จัดไปสี่หางจัดไปเลย หนึ่งพันสองพันสามพันสี่พันสี่พัน สี่พัน <laughs> หมดสี่พัน ถ้าเข้าตัวหนึ่งก็คุ้มดิ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แคปไว้ลุ้นเอาไปหกแปดห้าแปดกันไว้ จัดไปเลยหกแปดตัวเดียว ลองห้าแปดมันเข้าแต้มหมด อีกสูตรหนึ่งเข้าแต้มแค่สองตัวนี้ดิ อีกสูตรหนึ่งเข้าแต้มตัวเดียว เดี๋ยววันสรุป แคปไว้ลุ้นจ้า ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า